เราจะใช้อันนี้คือจุดศูนย์กลางวงกลม ดึงผ้าขึ้นมาแล้วเราก็มัด พอเวลาเรามัดเนี่ย เราจะเห็นว่า ให้ดูลายนี้นะ ปึ๊บ ตรงที่เชือกมันพาดบนผ้าก็คือเส้นแบบนี้ เส้นหนังยางตรงนี้นะนี่คือลายหนังยางรอยสีขาวเนี่ยที่เราเกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่ามันโดนแอบอยู่ข้างในน้ำเข้าไม่ได้มันจึงกลายเป็นสีขาวฉะนั้นถ้าเราต้องการให้ วงกลมเนี่ยเล็กใหญ่แค่ไหนอะคะก็ขยายได้เรื่อยๆต่อหนังยางไปได้เรื่อยๆนะคะอันนี้วงกลมอันนี้พอเวลา พอแกะออกมาหนูจะเห็นว่า วงกลมเนี่ยมันแค่ไหน นี่ก็คือวงกลมแค่นี้ นะแต่ถ้าเกิดว่าหนูอยากได้วงกลมใหญ่ๆก็ต่อหนังยางไปอีกนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าหนูต้องการเส้นลาย เส้นตรงแบบนี้ ให้ใช้ไม้ติม ไม้ติมสองอันนะคะ แบบนี้นะ ไม้ติมสองอันประกบหน้าประกบหลังจะเป็นหนึ่งเส้นตรงนะคะแล้วเวลามัดเนี่ยก็คือเราจะมัดแบบนี้ มัดให้แน่นอย่างนี้ แล้วพอเวลากระตุกปึ๊บ ผ้าเนี่ยต้องไม่ตามมามันถึงจะกลายเป็นเส้นตรงสีขาวๆแบบนี้ ก็คือต้องมัดให้แน่นแบบผ้าไม่เลื่อนถ้าผ้าเลื่อนได้น้ำก็เข้าได้อย่างเงี้ยมันเลื่อนได้นิดๆเนี่ยน้ำก็เข้าได้นิดๆนะคะคราวนี้ถ้าเกิดว่า เราต้องการ ลายวงกลมแบบมีตัวช่วย มีลูกแก้วช่วย สอดเข้าไปตรงผ้า ปึ๊บ แล้วเราก็มัดเอาไว้ มันจะกลายเป็นลาย กลมก็ไม่กลมมากนะมันจะเหมือนก้อนน้ำแข็งหนึ่งก้อน
อืม
จุดที่เราเห็นเนี่ยจุดนี้คือสีจุดนี้คือขาวจุดนี้คือสี คือไม่ว่าเราจะกั้นตรงไหนตรงนั้นน่ะจะขาวหมดสมมติว่าลายวงกลมที่สอนตอนแรกเมื่อกี้ถ้าหนูต่อมา มันก็จะกลายเป็นลายวงกลมได้อีก ไปเรื่อยๆแต่ทีนี้ ถ้าเกิดว่าหนูอยากได้ลายอย่างลายหัวใจ ลายพวกนี้เป็นลายที่เราสามารถวาดก่อนได้แล้วก็มัด คือต้องวาดสองมันจะเป็นลายที่สองฝั่งเหมือนกันอย่างนี้ อย่างนี้ ลายนี้พอเวลาที่ เรา พับ ครึ่งหนึ่ง อย่างนี้นะ พับครึ่งหนึ่งอย่างนี้ แล้วเราจะวาดข้างเดียว วาดหนึ่งข้างเอาโดยเอาพิมพ์อันนี้วาง ปึ๊บ เอาปากกาต้องเอาปากกา ที่มันลบได้ในน้ำร้อนนะนะคะแล้วก็วาดพอวาดเป็นลายเส้นปึ๊บ แล้วเราก็อันนี้คือเห็นไหมตรงนี้คือรอยปากกาตรงที่ขาวๆเนี่ยคือตอนที่แม่ทำแม่จะวาดปากกาไว้แล้วพอเวลาจะย้อมใช้วิธีการ จับรอยพวกนี้ค่ะต่อกัน ถ้าตอนบ่ายโมงอ่ะคุณออมจองไว้มีลูกค้าอายุ10 ขวบกับ6 ขวบ ไม่ใช่เขาโทรมาเมื่อเช้า เห็นไหมคะ ลวกข้างอย่างเดียว แล้วก็มัดทับรอยปากกา ถ้าเราปากกาเราเขียนไว้ยังไงแล้วเรา มัดทับรอยปากกาเป๊ะก็จะกลายเป็นรูปภาพที่เราวาดไม่จำเป็นต้องหัวใจก็ได้วาดรูปอะไรก็ได้
อืม
โอเคคราวนี้เราจะมาสร้างลายของหนูแล้วนะคะ คราวนี้หนูสมมุติว่า เขาเรียกอะไรนะ คือหลักการของมันก็คือทุกรอยยับเนี่ยมันจะเป็นลายผ้าหมดเลย เราจะทำให้ยับยังไงก็กลายเป็นลายผ้าแบบนั้นอย่างสมมุติว่าเสื้อที่เราเห็นเนี่ยอย่างเสื้อแม่นี่ก็ได้ตรงเนี้ยที่เราเห็นเป็นรอยเป็นลายแบบเมฆเมฆแบบเนี้ยก็คือการยับแบบนี้เลยยับ
อืม อืมอืม
ยับแล้วก็มัด ก็คือประมาณ
ก็คืออยากให้ยับแบบไหนก็
พอ ใช่ยับแบบไหนแล้วก็หนังยางรัดเอาไว้มันก็จะกลายเป็นลายยับแบบนี้อ่ะ
อืม อืม
โอเค หนูลองสร้างลายของตัวเองแต่ถ้าเกิดว่า ไม่แน่ใจก็ลองเปิดดูว่าอยากได้ลายไหนแล้วให้แม่สอนลายนั้นก็ได้ โอเค นี่
เอาลองหนูอยากได้ลายไหนอะค่ะ เปิดได้เลยค่ะแล้วหนูก็ลองทำว่าหนูลายไหน
ก็มีกลุ่มคุณว่าแล้วก็แม่ลูกสองคนเอ้ยไม่ใช่แม่กับลูกสองคนตอนบ่ายโมง แล้วก็น้องที่จะบอกว่าจะเข้ามาถ่ายทำเมื่อวันก่อนไม่มาวันนี้ เมื่อกี้บอกว่าให้กลับไปใหม่
ลายนี้เหรอคะ
ไม่ว่า
ไหนไหน
อะไรมากเพราะว่าวันก่อนเรารอแล้วเขาไม่มา
เอาเป็นลายนี้ค่ะ
ลายนี้ใช่ไหมคะอ่ะ
เริ่ม
ลายนี้ ปึ๊บนะ จริงๆแล้วเนี่ยปกติเนี่ยเราจะสแกน QR code เข้าไปแล้วดูวิธีพับแต่คราวนี้อ่ะเดี๋ยวแม่สอนตรงนี้เลยนะ
อืมอืม
อันดับแรกผ้าเนี่ยอันนี้มันเป็นผ้าเช็ดหน้าใช่ไหมรู้ขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสฉะนั้นเราต้องสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อน เดี๋ยวทำให้ดูหนึ่งข้าง สี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็คือสามเหลี่ยมสองอันรวมกันเป็นสี่เหลี่ยมหนึ่งอันนะคะแล้วพอเวลา เราก็พับมา พับแล้วก็พับไปอีก พอเสร็จแล้วก็พับตรงกลาง ก็พับตรงกลาง แล้วมัด อันนี้1 2 3ก็คือจุดนี้1แล้วก็ตรงนี้1 จุดที่มันเป็นจุดแหลมๆอ่ะจุดที่เป็นมุม ใช่ปะเห็นไหมต้องให้พับพอดีไม่งั้นมันก็จะไม่เข้ามุมตรงนี้นะ ตรงนี้ ทำไมวันนี้มีเด็กชอบลายนี้สองคนละ คนหนึ่งทำเป็นลายไม้ไอติมคนหนึ่ง <laughs> เป็นลายเส้น อ่ะแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง พอมันพับไปแล้วมันหายากปึ๊บ ตรงนี้อีกจุด ปึ๊บ อ่ะได้แล้วลายนี้ข้างหนึ่งอ่ะที่เหลืออะไรอะไรดี
ไปอีกลายหนึ่งค่ะลูก
นะ จ้ะทำมันเอาป้าเก็บไว้ให้หน่อยสองอัน โอ้โหอันนี้ยาก อันนี้ยากเพราะมันต้องทำทั้งผืนเลยอันนี้อ่ะเปลี่ยนอะไรอื่น
เอาเอาใหม่เปลี่ยนใหม่ค่ะลูก
โอ้สองคนนี้มันเหมือนมาด้วยกันเลยเมื่อกี้ก็เลือกลายนี้กับลายนี้
นัดกันหรือเปล่าเนี่ย
เห มือนนัดกันเลย อ่ะ
เปิดไปอีกก็ได้ค่ะลูกมันมีเยอะ
ไปได้เรื่อยๆหรือหนูจะลองสร้างลายของหนูเองก็ได้นะ
หนูอยากได้เป็นลายอะไรอ่ะ หืม
อะไรนี้ใช่ไหมคะโอเคลายนี้ง่ายเคยพับพัดที่โรงเรียนไหมลูก
อืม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 
พับพัดใช่ไหมก็ลายนี้มันจะพับพัดอย่างนี้
หนูเคยพับหรือเปล่าพัด
เนี่ยนะ แบบนี้มันมีอันนี้อยู่ เราจะพับขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้ แต่พับขึ้นไปอย่างนี้มันติดตรงนั้นพับไม่ได้เราต้องทำฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะ หนูต้องการไอ้นี่แค่ไหนหนูก็พับอย่างนี้อย่างนี้นะคะ
อ่า
พับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย จนถึงอีกฝั่งหนึ่ง อย่างนี้นะคะ เข้ากันยัง ประมาณนี้นะ จริงๆลายนี้เนี่ย ค่ะสวัสดีค่ะเอาแบบทำให้เลยหรือจะทำเองคะ ทำให้เลยมาค่ะเดี๋ยววันเอามาเดี๋ยวมารับนะคะ
ได้เลยเอาไม่มีเหมือนเมื่อวานใช่ไหมคะที่ให้หนูเลือก
ประมาณ ไม่มี เดี๋ยวจะมีทำไว้ให้วันนี้เป็นผ้าพันคอ
อ๋องั้นเอาออกสีม่วง
ได้ค่ะ
หนูมาตอนไหนได้
ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ได้
อันนี้นะลูกหนูต้องทำแบบนี้นะ แห้งแล้วครับผมแกะได้เลยครับ สักครู่นะลูก มาเรื่อยๆ ตามที่หนูต้องการ
สลับกันใช่ไหม
สลับกันไป โอเค มัด เริ่ม
พี่เดี๋ยวค่อยมาเอานะคะ
จ้า อีกครึ่งชั่วโมง จ้า
หมุนไปเรื่อยๆให้มันแน่นๆนะคะ ใส่เข้าไปในลูกแก้วด้วย
เอาคู่มือให้ด้วยนะป้าเพน เอาคู่มือให้ด้วยนะ เอาสีดำใช่ไหมคะเป็นธาตุ
เอาแน่นๆนะคะ โอเค อ่า ก็จะเป็นสีม่วง
หนูชอบม่วงอ่อนใช่ไหมคะ ม่วงอ่อนต้องเอาขึ้นเลย ถ้าเอาไว้นานมันจะเป็นม่วงเข้ม
อืม อืม
สวยไหม เดี๋ยวเข้มกว่านี้
สวย พอแล้วมั้ย
เอาแค่นี้เดี๋ยวเข้มกว่านี้
พอไหม
พอแล้วนะ
พอแล้วค่ะ
โอเคถ้างั้นตากไว้ก่อนนะ
อ่า
เดี๋ยวอีก 5 นาทีเดินมา
โอเค
เดี๋ยวเย็นแล้วแกะ